เอาละครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่ใน SnowRunner ครับผมเดี๋ยววิดีโอนี้ อยู่กับ รถ16ล้อคันนี้ครับผมแล้วก็อยู่กับ รถ12ล้อคอกนะครับท่านผู้ชมครับ มาดูนะจะเป็นยังไงกันนะครับทุกคนครับไปเดี๋ยวเราวิดีโอนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา กู้นะครับผม ตอนแรกผมว่าจะกู้เดินหน้าไป ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าผมกลัวจมอ่ะ ลองถอยไปดูดิ ลองถอยไปดูดิ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ท่านผู้ชมเรากลับทางเดิมนี่ก็ อ้าวอ้าวเฮ้ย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  โอ้ยยังดีนะยังมีอยู่อ่ะ โอ้โห ดึงผมหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยช่วยนะครับสนับสนุนหน่อยครับ ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงสัตว์ โอ้เดี๋ยวในวิดีโอนี้ครับผมก็จะพาทุกคนมาดึงแล้วกันนะไปครับผม อย่า มา เดี๋ยวเราจะดึงนะครับ กดตัววีครับผม เฮ้ยไม่มีตูดให้ดึงเลยเหรอวะ 1 2 3ไป โอ้โหโอ้โห โอ้โหดึงขึ้นจากน้ำแล้วครับ ขึ้นจากน้ำแล้วครับขึ้นจากน้ำแล้วครับโอ้ยขึ้นจากน้ำแล้วครับ มีรถไถปะรถไถมาดึงนะ โอ้โหมีจุดเดียวเหรอวะ คือเราใช้แค่แรงคันนี้คันเดียวนะ ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวจริงๆครับไม่ไหวว่ะ โอ้ผม คือเราลงไปเรามองไม่เห็นทางไง นี่ข้อเสียของน้ำท่วม ว่ะผมลืมกด4ล้อเมื่อกี้โอ้ ตั้งลำดีๆก่อน มา ไป โอ้โหชิวเลยกด4ล้อแล้วชิวเลย คือตอนนี้รถคันนั้นมันพังนะครับมัน คือเราต้องดึงขึ้นไปข้างบนอ่ะบนเขาเพื่อที่จะไปทำการยกครับท่านผู้ชมครับ ว้า ยกขึ้นมายกขึ้นมา ไม่ใช่ยกดิดึงดึงดึง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหแม่งแรงจัด เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าคันนั้นคือ ไม่มีเครื่องนะครับ ไม่สามารถสตาร์ทเครื่องได้นะครับ ชนต้นไม้หรือเปล่าเนี่ย โอเคยังพอเบียดมาได้อยู่ครับโอ้โห ยังพอเบียดมาได้อยู่ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมว่าเราต้องไปดึงไกลๆแล้วเพราะว่ามันไกลเกินนะครับ โอ้โหแรงจัดเลยว่ะคือเราต้องเข็นอยู่ข้างหน้านะครับ เราต้องไปเอาไอ้ตัวนี้ไปสอดข้างหน้านะครับทุกคนนะครับ ตาผมเป็นอะไรไม่รู้อะ ดูแบบ มันเป็นสักๆอ่ะท่านผู้ชมมันต้องแบบหลับตาบ่อยๆแล้วก็แบบอะไรทำอะไรกับตาอยู่บ่อยๆอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรา พาเลี้ยวซอยนี้เลยครับทุกคนนะครับ เอาว่ะเอาว่ะ โอ้โห พี่จะเป็นอะไรแล้วพี่12 ล้อ แล้วเป็นรถคอกแรงซะด้วยนะ แต่ดันไปเกม แต่ดันไปเกมกับน้ำโอ้โห ผมนี่เซ็งเลยครับ ไปเกมอยู่กับน้ำเฉย เลี้ยวให้เขาเลี้ยวมานี่ก่อน เอาติดแล้วเหรอ คือเราต้องเอาไปซ่อมอ่ะท่านผู้ชม ชิบหายแล้ว ติดไอ้นี้เราจะยกได้ป่ะเนี่ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว พังเละเลยว่ะ เดี๋ยวผมรู้แล้ว เราดึงออกมาก่อน เราดึงให้มันเลี้ยวออกมาก่อนนะครับ ทีนี้แหละมาผมจะทำการ เดี๋ยวถอยมาก่อน ถอยตรงๆครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวตรงๆนะตรงๆ ตรงๆตรงๆอ่ะ อุ้ยอย่าชน อะไรแดงๆวะเนี่ยมันมาทำไมเนี่ย คือวันนี้ยกขึ้นนะครับทุกคน ป๊าบวางลงวางลง วางลงครับวางลง อ่ะแล้วอ๋อมันต้องถอยเข้าอย่างเดียวเหรอ มันไม่มียืดเหรอ ไม่มียืดออกเหรอ มันต้องได้สิ จึ๊บอุ้ยเดี๋ยวเดินหน้าก่อน วางลงนะครับวางลง เดี๋ยวผมว่าเราใส่เกียร์โลดีกว่าวะ โอ้โหใส่เกียร์โลไม่ได้ ชิบหายแล้ว คันนี้ใส่เกียร์โลไม่ได้ครับมีแต่เกียร์ซิ่งอย่างเดียว เฮ้ย มัน อู้เปลี่ยนได้ไหม พังหมดทุกอย่างเลยอ่ะท่านผู้ชม รถคันนี้ก็พังหมดทุกอย่างเลยอ่ะ น้ำมันก็หมดอะไรก็หมด มันก็ใส่ไว้อยู่นี่หว่าเบรกมือแล้วมัน ถลายไปได้ไงวะ โอ้ยชิบหายแล้วเราไม่สามารถลากได้นะเนี่ย เออนี่ไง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  ฮ่าฮ่าเขานี่ก็ไปได้แล้ว เออจ้าอาจ้า อ๋อนี่ไงอ๋อมัน ต้องเอาดีลง คราวนี้ก็ไปได้แล้วท่านผู้ชมยู แต่เราดูล้อหน้ามันยกๆไงไม่รู้ ตอนนี้ก็เราก็ไปได้แล้ว อาจารย์ มันหลุดว่ะอุ้ยเอาไงดีวะเนี่ยผมว่า ปัญหาเรานี่แหละปัญหาใหญ่โตเราเลยนี่แหละ คือมันจะหลุดนี่แหละ ใหญ่โตมโหฬารเลยเนี่ย ปัญหาเลย เอาทำไมบังคับไม่ได้ทีเนี้ย เอาเฮ้ยเฮ้ย ทำไมบังคับไม่ได้อะเอา ทำไมอ่ะท่านผู้ชม อ๋อนี่ไง เอาไงดีวะเนี่ย โอ้ รู้จะเอาไงดีเว้ย ไม่รู้จะเอาไงดีแล้วเนี่ยโอ้โหใช้สลิงดึงไปไหม แล้วอันนี้ก็ขับไปได้ อ๋อนี่ไง ใช้สลิงดึงเอาไหมทุกคน ผมว่าสลิงดึงก็ดีเหมือนกันนะ โอ้มันไม่ได้เลยอะ โอ้ยหนอ มันเป็นจังไหนล่ะอ้าว เจ้าสิหากินอยู่พอสำนีหรือบ่อ้าว เออ มันบ่ได้ได้มันไม่ได้เลยท่านผู้ชม ทางที่ดี คือทางลาดยาง เอ้าทำไมมันเข้าสู่โหมดขับไม่ได้อ่ะ มันมึนอะไรของมันนะผมจะเข้าสู่โหมดขับเนี่ยใช้สลิงดึงเอา จบเลย อะไรวะเดี๋ยวมาผมจะใช้สลิงดึงเอานะครับท่านผู้ชมเพราะว่า เอาต้นไม้มาจากไหนวะเฮ้ยรถเขาติดเบรกมือไม่อยู่ ไป เอามันก็เปิดติดนี่ว่ะ โอ้มันสตาร์ทติดแต่มันดับมันน้ำมันมันหมด น้ำมันมันหมดว่ะท่านผู้ชมเราจะไปเติมน้ำมันที่ไหนอะ ตรงนี้น่าจะได้มั้ง ศูนย์ซ่อมอะน่าจะได้ครับผม คือน้ำมันมันหมดครับผมน้ำมันมันหมดนะ อ่ะเปลี่ยน น้ำมันมันหมดครับเราต้องลากไปครับผม ไป รถน้ำมันหมดแล้วก็พังถามว่าพังไหมไม่พังครับน้ำมันหมดครับผม ไม่พังนะ ยกให้ล้อมันลอยได้ปะ ไม่ได้อะ น้ำมันไม่หมดนะเอ้ยผมชอบคันนี้มากมากเลยว่ะมันขับขวา เนาะมันขับขวา นี่ดูสามารถดูกระจกได้นะครับ โอเคโอ้โหสุดยอดเลยว่ะท่านผู้ชม ไปดิ เอามันขับขวาผมชอบมากเลย มาเลยมาเลยลูกพี่มาเลย มาเลยครับมาเลยครับ แต่ช้ามากเลยว่ะ น้ำมันเราใกล้จะหมดแล้วนะเนี่ย ไม่รู้ว่าไปลงศูนย์ซ่อมมันจะเติมน้ำมันให้เราหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ดูทางเลย รถไฟก็จักกำลังตกอะไรนักหนา โดนลอบวางระเบิดหรือไงภาคใต้หรือเปล่าครับเนี่ย โดนลอบวางระเบิดเนี่ย เริ่มซิ่งแล้วท่านผู้ชม นี่ อุ้ยเราผ่านตรงนี้มาเลยเขาต้องอ้อมนะตามจริงอะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะพาเอา12ล้อคอกไป วิ่งไม้อยู่นะครับ ชอบมากเลยไอ้รถคอกเนี่ยโคตรชอบเลย แรงด้วยนะครับ ไป จัดไปหนึ่งดอก นี่ ไล่นกหนีโชว์สักหน่อย ตามมาอยู่ครับ พาคุณผู้ชมลุยป่าลุยดงไปเลย เราจะลุยบึงได้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลยนะครับ มาถูกทางแล้วเปล่าวะเนี่ยโอเคถูกอยู่นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายไป ไปครับทุกคนครับไปครับผม ทีมกู้ภัยครับผม น้ำมันก็ใกล้จะหมดโอ้โห คันใหญ่จริงเนาะ ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วจ้า อยู่ไม่ได้ ไปเร็วไปเร็ว หนืดเล็กน้อยหนืดเล็กน้อย ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใส่เกียร์ใหม่ใส่เกียร์ใหม่ นี่อะตรงนี้เราจะผ่านได้หรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ย ขอทางหน่อยครับโอ้ตัวนี้ โอ้หนืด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  ต้องสายหน่อยครับ โอ้ติดแล้วท่านผู้ชม ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว โอ้ โอ้ยเอา ผมว่าเอารถไถจะดีกว่านะ ผมว่าไอ้นี่เปลืองน้ำมันว่ะ รถไถดีกว่ารถไถดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหวเปลืองน้ำมันนะเนี่ย ขับไปก่อนขับไปก่อนขับไปก่อนเปลืองน้ำมันไม่ไหวไม่ไหวเราหมดกลางทางแน่นอนเลยน้ำมันเราจะหมดแล้ว เดี๋ยวเบลรถไถมาวิดีโอหน้าครับผมวิดีโอนี้พอแค่นี้ก่อน นะครับทุกคนครับ เฮ้ยน้ำไม่กระเพื่อมเลยวะ สักดอกไหมนี่เป็นไงโอ้ย ขับขวาด้วยอยากชอบเลยขับขวาเนี่ย ช่วยหน่อยครับโอเคมีตัวช่วยแล้ว โอเคสุดท้ายก็ไม่ไหวว่ะท่านผู้ชมคันนี้คือไม่ไหวครับอาจจะไหวแหละแต่ว่า คือมันหนืดมาแล้วอ่ะ นะผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ ยู